สวัสดีครับผมนิสิตเภสัชศาสตร์ชนะการประพินครับ จาก การฮิตของใบกระท่อมนะครับหลังจากที่ใบกระท่อมถูกกฎหมายนะครับ วันนี้เราก็เลยรวบรวมคำถามยอดฮิตจากทางบ้านนะครับมาตอบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ผลฤทัยพระภูธรค่ะ
ครับผมเรามาเริ่มจากคำถามแรกนะครับกระท่อมไทยมีกี่ชนิดนะครับแล้วก็มี มีชนิดมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีวิธีการดูแต่ละสายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
ค่ะกระท่อมไทยนะคะเป็นพืชวงเดียวกับกาแฟค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามสายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นสายพันธุ์ก้านแดงสายพันธุ์ที่สองนะคะเป็นสายพันธุ์แตงกวาและสายพันธุ์ที่สามค่ะเป็นสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่นะคะซึ่งสายพันธุ์ก้านแดงนะคะเราจะดูที่ว่าก้านใบเนี่ยและใบมีสีแดงนะคะ สายพันธุ์แตงกวาค่ะจะมีเส้นใบสีเขียวอ่อนกว่าแผ่นใบค่ะและสายพันธุ์ ยักษ์ใหญ่นะคะจะมีใบที่ขนาดใหญ่กว่าพันธุ์อื่นๆค่ะและส่วนบนของขอบใบเนี่ยจะเป็นหยักค่ะ
ต่อกันที่คำถามที่สองนะครับในกระท่อมมีสารอะไรทำไมคนถึงฮิตใช้กันในตอนนี้ครับ
ค่ะในกระท่อมนะคะก็มีสารเคมีอยู่หลายกลุ่มเลยค่ะก็ได้แก่แอลคาลอยด์ฟลาโวนอยด์ไตรเทอร์พีน phenolic compound นะคะและสารสำคัญที่พบมากก็คือไมทราจินีนค่ะปริมาณที่พบในใบกระท่อมของไทยนะคะสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะและในในใบกระท่อมของประเทศมาเลเซียนะคะพบเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะโดยสารไมทราจินีนนะคะจะออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางค่ะเช่นเดียวกับยาเสพติดบางตัวนะคะเช่นยาบ้าค่ะ
ต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับคำถามข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับถามว่ารสชาติของกระท่อมเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ตอนกินจะรู้สึกเหมือนตอนกินผักไหมครับ
จากที่ได้สอบถามคนที่เคยรับประทานนะคะรสชาติเนี่ยก็จะออกฝาดๆคนจะนิยมกินใบแต่ว่าไม่นิยมกินก้านใบนะคะเนื่องจากว่าการทานกระท่อมโดยที่ไม่รูดเอาก้านใบออกจากตัวใบก่อนนะคะอาจจะทำให้เกิด อาการที่เรียกว่าถุงท่อมได้ค่ะเนื่องจากก้านใบและใบของกระท่อมนะคะไม่สามารถย่อยได้ค่ะจึงตกตะกอนติดค้างอยู่ในอยู่ภายในลำไส้นะคะทำให้ขับถ่ายออกมาไม่ได้จึงเกิดพังผืดขึ้นมาค่ะ
คำถามต่อไปนะครับคือ ใบกระท่อมที่ฤทธิ์เด่นๆมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สารสำคัญมีกลไกการออกฤทธิ์ยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักๆนะคะก็คือผลต่อระบบประสาทค่ะซึ่งก็อาจจะมีฤทธิ์แก้ปวดนะคะไมทราจินินและ เซเว่นไฮดรอกซีไมทราจินินนะคะมีคุณสมบัติในการแก้ปวดผ่านการจับกับ mu opioid receptor นะคะซึ่งจะคล้ายกับมอร์ฟีนแต่ข้อดีก็คือไม่ทำให้เกิดการเสพติดเท่ากับมอร์ฟีนค่ะและอาการข้างเคียงจะน้อยกว่ามอร์ฟีนด้วยค่ะและการเคี้ยวใบในปริมาณน้อยนะคะมีรายงานว่าจะทำให้กระตุ้นการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ ส่วนฤทธิ์ด้านอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะโดยมีรายงานว่าไมทาจีนีนเนี่ย มีผลในการยับยั้งการแสดงออกของ ยีน คอกซ์ ทู และพอสตาแกลนดิน อี ทู ค่ะ ลดอาการขาดยาจากสารเสพติดนะคะมีรายงานการทดลองนะคะ สารสำคัญไมทาจีนีนนะคะ จะสามารถกระตุ้นตัวรับอะดีนาจิกแอลฟาทูค่ะซึ่งสารหรือยาออกฤทธิ์ที่ผ่านตัวรับชนิดนี้นะคะสามารถใช้ในการรักษาในการถอนยาของสารฝิ่นมอร์ฟีนและยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนได้ค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายนะครับอ่าต้องใช้ใบกระท่อมปริมาณแค่ไหนครับถึงจะได้ประโยชน์ครับ
ค่ะก็ประมาณ หนึ่งถึงห้า กรัมของใบกระท่อมนะคะหรือว่าใบสด หนึ่งถึงสาม ใบค่ะจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นนะคะแต่อาจจะส่งผลทำให้เกิดการกระสับกระส่ายได้ค่ะและก็ประมาณ ห้าถึงสิบห้า กรัมของใบกระท่อมนะคะหรือใบสด สามถึงเก้า ใบนั่นเองค่ะมีฤทธิ์คล้ายกับโอปิออยด์นะคะอาจจะทำให้เกิดอาการง่วงซึมรู้สึกเคลิ้มสุขนะคะและมีฤทธิ์แก้ปวดค่ะทั้งนี้นะคะว่าไม่มีรายงานขนาดน้อยที่สุดที่จะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะแต่ก็ต้องระวังในการเกิดพิษเฉียบพลันของใบกระท่อมนะคะผู้ป่วยอาจเกิดอาการใจสั่นค่ะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะคะ ประสาทหลอนสับสนกระสับกระส่ายเวียนศีรษะเหงื่อออกมากนะคะความดันโลหิตสูงและอาจพบอาการซึมมากได้ค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับขอให้ทุกคนรับประทานกระท่อมอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับขอบคุณครับ